เหรียญครุฑเฉียงพศสองห้าสองศูนย์นะคะ รับซื้อในราคาเหรียญละ สิบสามบาทครุฑเฉียงพศสองห้าสองสองค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบสามบาท เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเสด็จนิวัตรพระนคร รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อในราคาเหรียญละสี่บาท เหรียญสิบสตางค์สองสี่เก้าสามค่ะ รับซื้อเหรียญละสามสิบบาท เหรียญสิบสตางค์สองพันห้าร้อยนะคะสองห้าศูนย์ศูนย์รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท ธนบัตรชนิดราคาสิบบาทแบบสิบสองด้านหลังพระเจ้า ธนบัตรชนิดราคาสิบบาทแบบสิบสองนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิยมหาราช เป็นธนบัตรสิบบาทรุ่นสุดท้าย ธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาท พิมพ์บนกระดาษโพลิเมอร์ ธนบัตรชนิดราคายี่สิบบาทแบบสิบสองนะคะ ด้านหลังเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช ธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาทที่ระลึกค่ะเก้าสิบพรรษาพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ ลายน้ำหญ้าค่ะ ธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทสองราชการแบบนี้ไม่ไม่มีราคารับซื้อนะคะ ราคาแรกหน้าแบงค์ค่ะหนึ่งร้อยบาท เหรียญที่ระลึกสิบบาทสองสีนะคะ ทั่วไปนะคะ ราคายังจะไม่มีบวกมากนักนะคะ ราคาที่บวกได้ก็จะมีครุฑกับเอปิกเท่านั้นนะคะสองวาระเหรียญละหนึ่งร้อยบาทค่ะ